มามีสวัสดีค่ะ วันนี้มามีจะพามาทำหมู หมู คั่วพริกเกลือนะคะ หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือค่ะ อันนี้ทอดกรอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เรามาดูวิธีการ ทำหมูทอดเกลือ กันนะคะ อันนี้หม่ามีหั่นหมูเป็นหมูหมูสามชั้นนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเต๋าอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะหม่ามีใช้ แป้งโกกิ หั่นเสร็จแล้วเราแป้งลงไป เลยค่ะ ไม่ได้ตวงนะคะ เอาคลุกฝุ่นเลยค่ะ เอาแป้งคลุก คลุกเสร็จแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ผงแป้งโกกินี่มันจะปรุงรสมาแล้วนะคะ แป้งประกอบอาหารแป้งโกกิสำหรับทอดเดี๋ยวเราค่อยอ่า พอทอดเหลืองแล้วค่อยเราค่อยมาคั่วผัดใส่คั่วเกลือคั่วพริกเกลือกันอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ คลุกฝุ่นไม่ต้องหนามากอะค่ะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เอาลงไป ลงไปทีละชิ้น อันนี้หม่ามีจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะคะ แล้วก็จะไม่ใช้กระทะมันกระเด็น ใช้แบบนี้มันง่ายดีค่ะ เริ่มแห้งก็คนนะคะ ไม่ต้องคนบ่อยก็ได้ เดี๋ยวเขาก็เหลืองของเขาเองอะ ปล่อยไปเรื่อยๆ ตั้งกระตั้งหม้อไฟน้ำมันไฟร้อนแล้วก็พอร้อนเต็มที่เอาหมูลงไปแล้วพอแล้วค่อยผ่อนผ่อนไฟปานกลางลงเลยนะคะ มันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แต่ปุ๊ปุ๊ปิ๊ปิ๊ พอเริ่มเหลืองเราต้องขยันคนหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ มันจะได้เหลืองเท่าๆกัน คนไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เอาเหลืองตามใจชอบเลยนะคะ จะเหลืองกว่านี้หรือว่าเหลืองน้อยกว่านี้ก็ เสร็จแล้วค่ะ พักไว้ สะเด็ดน้ำมันนะคะ สะเด็ดน้ำมัน เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เครื่องปรุงของหมูคั่วพริกเกลือนะคะ มามี๊จะมี พริกชี้ฟ้าแดง หั่นฝอยนะคะ ต้นหอม อันนี้มามี๊ใช้ห้าต้นนะคะ พริกชี้ฟ้านี่เอา เผ็ดมากเผ็ดน้อยเอาตามชอบเลยนะคะ กระเทียมสับ อันนี้มามี๊ใช้น้ำตาลทรายแดงกับผงปรุงรสผสมกันไว้นะคะ แล้วก็ ซอส ซอสถั่วเหลืองค่ะ ซอสปรุงรสถั่วเหลืองนะคะ เรามาดูขั้นตอนการ ผัดกันนะคะ กระเทียมสับละเอียดค่ะ ใส่ลงไป ผัดให้หอมนะคะ อันนี้สูตรนี้หม่ามี้ทำแบบนี้เองนะคะ สูตรของหม่ามี้เองค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม กระเทียม กระเทียมเริ่มหอมเหลืองแล้วก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หมูที่ทอดไว้เลยค่ะ ผงปรุงรส กับน้ำตาลทรายนะคะ โรยให้ทั่วค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลยค่ะ ลงนิดนึง ผ่อนไฟลงนิดนึงค่ะพอเครื่องมันสุกแล้วก็คนๆให้เข้ากัน ต้นหอมถ้าไม่ชอบเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะอันนี้หมอมีกับ เด็กๆชอบใส่เยอะๆมากน้อยตามชอบเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ ไฟ เสร็จแล้วค่ะหมู หมูคั่วพริกเกลือสูตรมามี๊นะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ใครไม่ชอบเผ็ดเด็กกินด้วยก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ อันนี้มันก็จะไม่เฮลตี้หน่อยแต่มันก็อร่อยอะค่ะ นะเด็กๆชอบ เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะหมูผัดพริกเกลือสูตรง่ายๆของมามีนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อืม รสชาติเข้มข้นเลยค่ะ อร่อยมาก สำหรับคลิปนี้หม่ามี้ขอตัวลาไปก่อนหม่ามี้สวัสดีค่ะ